ตอนนี้ 8:30 นะครับก็ปิดตาชั่งไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ในศึกสอธนพลนะครับโดยสิงห์เงาะบางกะปินะครับก็จัดไว้เหมือนเช่นเคยนะครับผมชั้นที่ 3 350 ชั้นที่ 2 700 บาทวันนี้ก็มีรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยสำหรับใครวันนี้มาดูที่เวทีได้เริ่มคู่แรก 18:30 น.แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็รับชมได้นะครับทางเพจกลุ่มพลังใหม่ถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคยไลฟ์สดก็เหมือนกันนะครับวันนี้มีรักมวยชอบ7คู่เลยครับเดี๋ยวมาติดตามว่าใครจะเข้าตาถูกใจกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นฝากไว้ก่อนเลยครับ @tiger99 นะครับฝากถอนขั้นต่ำ200 300 บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมีโบนัสสำหรับสมาชิกใหม่ด้วย 20% ก็เข้ามาสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยกันได้นะครับคู่แรกสเก็ตเพชรเอนนี่มวยไทยครับเจอกับกาแก้วสอพงอมรนะครับคู่นี้ชกในพิกัด124 ปอนด์นะครับคู่นี้นี่เป็นมวยฝีมือเจอกับมวยเข่านะครับสเก็ตเพชรมวยฝีมือกาแก้วมวยเข่านะครับกาแก้วนี่หายไปนานเลยนะครับกลับมาภาคนี้ยังต้องทำร่างกายนะครับดูว่าสเก็ตเพชรยังดูดีกว่านะครับผมก็ดูว่ารูปร่างเนื้อตัวเมื่อช่วงเช้าถือว่ามาสวยงามเลยนะครับยังชอบไปที่เจ้าสเก็ตเพชรเอนนี่มวยไทยครับสำหรับคู่แรกคู่ที่2นะครับเพชรสองฟ้าออัจฉริยะนะครับเจอกับรักเกชาอาริซากรุ๊ปนะครับนี่คู่ที่2นี้111 ปอนด์นะครับน้ำหนักไม่มีปัญหานะครับทางด้านเพชรสองฟ้ามาขาดด้วยจุด2นะครับรักเกชามาเกิน1 ปอนด์ส่วนตัวผมว่าน่าเข้ารักเกชาไปก่อนนะครับฝีมือแข้งซ้ายต้นๆไม่มีแพ้แน่นอนนะครับมีโอกาสได้ซื้อขายออกตัวกันนะครับเข้าไปก่อนนะครับฝีมือแข้งซ้ายทางมวยได้เปรียบคู่ที่3เพชรตาเสือสวังเสือครับเจอกับเพชรหนองคอมนายแพทย์วีรชนนะครับคู่นี้114 ปอนด์นะครับเพชรตาเสือก็เป็นมวยฝีมือครับแต่โดนลูกหนักชอบออกอาการนะครับแต่ก็พยายามคุมเกมยื้อถึงปลายๆได้นะครับส่วนเพชรหนองคอมนี่สไตล์บู๊ดุดันนะครับเตะขาต่อยหมัดน่ากลัวนะครับแต่ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรตาเสือนะครับดูว่าต้นๆทนหมัดทนแข้งให้ได้นะครับแล้วก็กินในปลายๆด้วยความที่ฝีมือจัดจ้านเอานะครับ คู่ที่4นะครับเพชรกุนหารเจ้าเพชรกุนหารปอเปาอินนะครับเจอกับทางด้านเชอรี่โยธารักมวยไทยคู่นี้ชกในพิกัด119 ปอนด์นะครับเพชรกุนหารในอดีตนี่ก็เจอมวยดีๆมาเยอะครับทั้งโชคดีพยัคฆ์คีรีอะไรประมาณนี้นะครับแต่กลับมานี่หายไปร่วมๆปีกว่าๆนะดูว่าสภาพร่างกายน่าจะยังไม่เต็ม 100% สักเท่าไหร่นะเพิ่งกลับมาไฟแรกเลยส่วนทางด้านเชอรี่นี่ก็ช่วงหลังสดมากนะครับผมชนะมาตลอดเลยทั้งคะแนนทั้งน็อกนะครับผมวันนี้ก็น่าเข้าไปที่เชอรี่ไปก่อนนะต้นๆเสียวหน่อยครับมีลูกหนักของเจ้าเพชรขุนหาญนะครับแต่ก็ดูวันนี้รูปร่างก็ได้เปรียบแล้วก็จังหวะฝีมือน่าจะได้เปรียบเช่นเดียวกันนะครับ คู่ที่5คู่ค้ำครับพรนารายณ์สอภูมิพัฒน์เจอกับอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับอีสานเหนือก็เป็นมวยบู๊มวยหนักนะมีลูกหนักลูกแรงนะครับเพิ่งทำน้ำหนักผ่านตอน8 โมงนี่เองนะครับส่วนทางด้านเจ้าพรนารายณ์ผ่านตั้งแต่เช้าเลยครับมวยฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้านนะครับวันนี้ผมชอบแข้งซ้ายของพรนารายณ์ไปก่อนไฟที่แล้วก็ดูชนะนะครับแหมแต่กรรมการมองไม่ผ่านไฟนี้ก็มองเช่นเดียวกันนะครับมองว่าแข้งซ้ายน่าจะดีพอที่จะกินได้นะครับ คู่ที่ 6 คู่รองครับกรุงไทย799ครับเจอกับแสงตะวันช5พยัคฆ์นะครับคู่นี้ชกในพิกัด 116 ปอนด์ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับกรุงไทยนี่สำหรับมวยไทยนะครับเพิ่งมาสะดุดแพ้เจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เองส่วนทางด้านเจ้าแสงตะวันนะครับแหมก็ฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะนะครับผมมีชนะ อิทธิฤทธิ์แพ้ซันเดย์อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวผมชอบเจ้ากรุงไทยนะครับมีช่วงที่หายไปคือเดือนที่แล้วหายไปนี่ไปชกมวยสากลมาดูว่ามีหลากหลายเลยมีทั้งเข่าในฝีมือมีหมัดเสริมด้วยนะผมมองว่าวันนี้เนี่ยหลากหลายกว่าแสงตะวันแน่นอนนะครับก็อยู่ที่สภาพร่างกายแล้วแหละนะครับว่าจะมาเต็มที่เต็มร้อยแค่ไหนแต่ผมชอบไปที่เจ้ากรุงไทย799นะครับแล้วก็คู่เอกของรายการนะครับเพิ่งผ่านเมื่อ 8:30 นนี้เลยครับแสนพลเพชรพัชระอาคาเดมี่ครับเจอกับทางด้านแรมโบ้เจพาวรุปสมุยนะครับคู่นี้ชกในพิกัด 147 ปอนด์นะครับก็เป็นการชิงแชมป์นะครับรุ่นเวลเตอร์เวทของราชดำเนินด้วยในพิกัด 147 นะครับเจอกันมา 2 ครั้งนะครับเป็นทางด้านแสนพลที่ชนะมาได้ทั้ง 2 ครั้งนะครับผมวันนี้รูปร่างได้เปรียบแล้วก็ดูว่าส่วนสูงแล้วก็ลูกหนักเนี่ยได้เปรียบนะครับน้ำหนักวันนี้มาเกิน 3.7 แต่ก็ทำได้ดูไม่อ่อนระหวยโรยแรงนะครับผมคุมมาเยอะเหมือนกันแต่กว่าจะได้ชกนี่ก็เกือบ 4 ทุ่มเลย 3 ทุ่มกว่านะครับผมมองว่าวันนี้ฟื้นแน่นอนนะครับน่าลุ้นที่แสนพลนะครับน่าจะย้ำแค้นได้เป็นภาคที่3นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปดูว่าเวทนี้เนี่ยได้เปรียบชัดเจนเลยทางด้านแลมโบ้นะครับพี่เขาบอกแล้วว่ายังทำ143 44 ได้นะครับแต่เวทนี้147ดูว่าใหญ่ไปสำหรับพี่เขาครับผมวันนี้ก็ฝากไว้7ตัวนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมก็รักใครชอบใครก็ติดตามกันได้ครับผมสวัสดีครับ